อืม ไม่เผ็ด นี่เลยวันนี้ไปจิ้มน้ำพริกตัวนี้มาค่ะทุกคนจากใน TikTok เขาว่าดังมากลองชิมอร่อยไหม อืม เยอะมาก เข้มข้น ด้วยไปตำได้เลยในตะกร้า นี่ วันนี้ของกินของเรา อุ้ยอันนี้ยังไม่ได้แกะเดี๋ยว อืมเพิ่งไปเช็ดตู้เย็นมา น้ำพริก น้ำพริกแจ่วบองนี่ ยำกับข้าวแบบนี้ทุกคน ถาดรัก TikTok อันนี้ก็สั่งมาจากใน TikTok กินได้เลย แกะแล้วกินได้เลยค่ะพี่ก็บอก นี่หน่อไม้จากใน TikTok อืมแบบนี้เลย นี่เลยค่ะ มีทั้งไส้เล็กไส้กลางไส้ใหญ่ให้เหลือ ไปจิ้มเลย เมนูที่ง่ายแต่กินอร่อยมากคลุกเธอคลุกคลุกคลุก ส่วนสามที่ห้าพันห้างเนี่ยเนื้อมันจะเป็นฉันชอบแค่มันเว็บสมุนไพรเยอะแบบเนี้ยเนี่ย สมุนไพรเยอะถึงกับ ยับยับอืมโรยอันนี้ลงไปโว้ย อืม หน่อไม้ อืม อืม น้ำชุบ เจลนี่กินร่อยครับ เอาย่ำข้าวร้อนๆ อืม หน่อไม้อ่อนมาก แปะพิกัดไว้ให้แล้วหน่อไม้ กินได้เลยไม่ต้องต้ม อืม มีหลายไส้ให้เหลือ ฉันสั่งมาแบบ สองถุงอืม หน้าที่หนึ่งกิโล พออย่างเบาเลยว่ะ หน่อไม้นี่คือแบบกินร่อยหน่อไม้บ้านเรา อืม ไม่เผ็ด นึกว่าเผ็ด ที่ ไม่เผ็ดกรอบหมากินร่อยไม่มินหื่น อืม จากร้านเนี้ยอืม เขาไม่ได้จ้างรีวิวนะ กดสั่งตามเข้ามาปะวะ เฮ้เฮ้ ฉันเห็นคนรีวิวมา แล้วก็ไม่ผิดหวัง ดี อืมเอามากินน้ำชุบ อืม อืม อะไรวะ มาเอาเลยโชว์อืม เธอ อร่อยมาก ไปกินเลยแม่ กินวันเย็นไหนไหนส่วน ฮะ มาเอาเลยปะ อืม มันจะเป็นแบบ อืม กินด้วย <laughs> นี่ คนใต้ตัวจริง หน่อไม้ ไอ้กะมูนี่เขาดังมะ ฉันคิดว่า เอาไปกินน้ำพริกลอยสุดอย่างเนี้ย ส้มตำอร่อย ส้มตำน้ำชุบ ขนมจีน กินไม่หมดก็ปิดปากเลย อืม ตั้งแต่เคี่ยวมาไม่มีชิ้นไหนไม่กรอบเลย อืม ผักแหวนนี้อร่อยมาก กำละยี่สิบ โอ้ย ผักแหวนบ้านเรากำยี่สิบ ไม่รู้บ้านเราไหม ข้าวอยู่ร้านนัดบ้านเราก็คือผักแหวนบ้านเรา โอ้โห ฉุดเข้าและตา นี่ ผักมารอยอย่างนี้ ข้าวกับเจียวบง อืม โซะอย่างนี้ เธออ้าปาก อืม กับตัวมัน อืม กินร่อยมะ ไปจัดเลยใครจะกินลูกพี่ นี่ถ้ามีข้าวเหนียวนะเจียวบง ไม่ต้องข้าวก็ได้เธอ ฉันชอบกินแบบน้ำพริกแบบเปียกๆ อือหือ กินเหมือนหลายๆหน่อมะ อืม ผักเว้น ฉันกินไม่กินบ่อยอะ ถ้าแบบ เนี่ย ใบอ่อนๆเนี่ยกิน อ่ะแบบนี้ไม่กิน ใบเยี่ยมันขมอ่ะ อืม เมนูข้าวมันหม้อบดเลยเมนูนี้แหละอืม กะหมูเจียวบง อืม อืม อร่อยมาก อันเนี้ย กินอร่อยมาก อันนี้ก็อร่อยมาก อืม ข้างล่างอ่ะ นี่ห้าร้อยกรัมเหรอ เยอะมาก อืม ไอ้พงพงนี่ร่อยมาก อืม โทษต้องมา มีทั้งมันมีทั้งกรอบอืม เรื่องถุงเครื่องบุกเชนเธอ กินในหมดปิดปากไว้นะ เดี๋ยวหลุมข้าว อุ้ยมานี่ บ้านฉันมีหมามะขอตัวด้วยสี่ตัวค่ะ อืม แล้วดิ อืม หน่อไม้ ใครจะเอาในตะกร้าเลยนะ อืม อืม หน่อไม้ อะปะอืม อืม ลมพัด พริกก็ไม่แพ้ กินร่อยอ่ะ อืมอืม หมดเลยแล้ว อร่อยมาก เนี่ยน้ำพริกแจ่วบอง น้ำพริกกะหมู หน่อไม้ต้มแล้ว ใครจะเอาในตะกร้าเลยร่อยมาอืมอันนี้อันนี้ร่อยอันนี้ร่อยมาบวกกับอันนี้ไปเลย ดี